สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาลองผ่าหัวของ บอนสีนะครับขุนศรีวิชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า บอนสีขุนศรีวิชัยเรานะครับ ต้นมันไม่โตนะครับแล้วก็ทิ้งใบนะแล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไม มันถึงทิ้งใบไปนะครับ นี่ครับ เหลืออยู่ใบเดียวนะครับแต่ก่อนมีอยู่สามใบสุดท้ายนะครับลงหัวครับแล้วก็ เขี้ยวหน่อเต็มเลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำการชำแหละนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าเราจะได้ กี่ต้นนะครับจะได้กี่เขี้ยวกี่หน่อนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะให้ดูนะครับ นี่ครับเป็น ต้นแรกนะครับเป็นแรกๆเลยนะครับต้นแรกๆที่ผมผ่าหัวออกจาก ต้นใหญ่นี้นะครับจากต้นแม่นี้นะแต่ก่อนผมผ่าครึ่งนะครับตัดครึ่งด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ได้อยู่สามต้นนะครับส่วนในคลิปนี้ผมก็จะทำการชำแหละนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้เป็นสิบเขี้ยวนะครับก็น่าจะเยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะทำการชำแหละเลยนะครับ มาโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการชำแหละนะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนครับ แล้วผมจะมานับจำนวนชิ้นนะครับว่าเราได้กี่ชิ้นนะครับชิ้นที่หนึ่งนะครับชิ้นที่หนึ่งนี่ก็มีประมาณสองเขี้ยวนะครับชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สามครับก็หลายเขี้ยวเหมือนกันนะครับ ชิ้นที่สี่นะครับก็หลายเขี้ยวนะครับชิ้นที่ห้านะครับอันนี้ก็หลายเขี้ยวเหมือนกันนะครับชิ้นที่หกครับ นี่ชิ้นที่เจ็ดครับ ตัวนี้ก็ชิ้นที่แปดนะครับ ชิ้นที่เก้า ชิ้นที่สิบ ชิ้นที่สิบเอ็ดนะครับนี่เลยครับหลายเขี้ยวมากเลยนะ ทั้งหมดนะครับผมได้อยู่สิบสองชิ้นนะครับ นี่ครับ นี่เป็นชิ้นที่สิบสองนะครับนี่แหละครับแต่ละชิ้นนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้แค่เขี้ยวเดียวหน่อเดียวนะครับ เราได้หลายชิ้นนะบางชิ้นก็อาจจะมีแค่หน่อเดียวแต่ส่วนใหญ่นะครับมันจะมี ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะมีหลายเขี้ยวหลายหน่อนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับ นี่คือต้นแม่นะครับที่ยังเหลืออยู่นะ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ส่วนวิธีการทาปูนแล้วก็วิธีการอบก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับ ผมก็ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ